นานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ปะติคันหาโต อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สังฆทาน กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ สังฆทาน กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
กล่าวคำถวายแล้วก็ยกขึ้นอธิษฐานอุทิศไปให้กับญาติที่ล่วงลับและเจ้ากรรมนายเวรให้มารับสังฆทานที่ลูกได้ทำในคืนวันที่สามของงานวันท่านพ่อรำลึกแล้วค่อยนำไปประเคนอาจจะยินดีต้อนรับคณะคน ใจบุญที่เดินทางมาจากนอกหมู่บ้านก็ยินดีต้อนรับดอกไม้ธูปเทียนทองก็เพื่อที่จะให้เรานั้นเอาไป บรรจงปิดองค์ท่านพ่อทองธรรมรัตโน ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าชื่อเสียงเกียรติศักดิ์ขององค์ท่านพ่อทองของวัดหนองชิมเป็นอย่างไร อ่าฉะนั้นลองมาสัมผัสด้วยตัวของเราเองอ่าถ้า เรามีโรคประจำตัวอยู่ที่ตรงไหน เราก็นำแผ่นทองไป ปิดที่ตรงนั้นและผ้าป่าก็มีทั้งผ้าป่าปากไม้และผ้าป่ารอยฟ้าถ้าเราทำบุญสูงเกิดชาติหน้าเราก็จะไม่ต่ำกว่าคนและก็จะไม่จนกว่าใคร บางครั้งทำอะไรแล้วดูไม่ค่อยจะราบรื่นมีอุปสรรคมีอะไรกีดกีดขัดขัดจะสำเร็จก็ไม่สำเร็จและอึดอัดขั้นเนื้อขั้นตัวไม่สบายใจ ก็อย่าลืมตักบาตรบูชาพระประจำวันเกิดแล้วเจ้ากรรมนายเวรก็จะเลิกติดตามตัวของเราอ่ะน่าชื่นใจอ่ะปิดทองแล้วมาถวายสังฆทานอ่ะต่อไปตั้งใจกรวดน้ำรับพรขยับไปใกล้ๆหน่อยครับ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัสมิจตุสเพ ปุเรนตุสังกปาจันโทปนลโสยถามณิโชติลโสยถา สพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวาทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพ ภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะราพังภวันตุเม รักขันตุตุระขันตุอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุท โธอิติปิโสภะคะวาทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์กลางวันสัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์ข้างคืนสัพพเคราะห์ข้างแรมเคราะห์วันเดือนปีก็ดีเข้ามาเคราะห์ร้ายออกไปสัพพเคราะห์เสนียดจังไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะราพังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ